สวัสดีจ้าสวัสดีเจจ้าจจมื่อนีนหนูก็มีตํสามสหายมาาฝากนะจ้าแต่ว่าตอนที่ตําพิกกับปรุงรดลงไปเนี่ยหนูลืมกดกล้องตอนนี้หนูย่อนำมันเป็นนำดองของแตงกวานะจ๊ะ ตอนนี้นุก็จะใส่หอมหัวหย่แล้วก็หอมปีน่าจ๊ะแล้วก็มะนาวแบนลงไปคนเห็นมันเข้ากันนะาจ๊ะ ตอนนี้นูก็จะใส่ปลาแซมอนลงไปแล้วก็มีปลาทูนา่าลงไปแล้วก็จะมีกุ้งเนาะจ้าลงไปแล้วก็ผสมกัน จ้าแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อ